สวัสดีค่ะญาติโยมทุกท่าน ตอนนี้เราจะได้สนทนากับพระอาจารย์กัลยาโณนะคะ ซึ่งเมื่อ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาท่านก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เป็นพระโสพลภาวนาวิเทศ ปัจจุบันท่านก็อยู่ที่วัดพุทธโพธิวันที่กรุงเมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ พระอาจารย์เป็นคนอังกฤษนะคะ แต่วันนี้ท่านจะสนทนากับเราเป็นภาษาไทยค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
ค่ะท่านเจ้าค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ <laughs> ในการเลื่อนสมณศักดิ์ของท่านย้อนหลังนะเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
ทีนี้วันนี้เนี่ยเนื่องในโอกาสวาระที่เป็นอาจารยบูชานะคะ อยากให้ท่านอาจารย์ได้เล่าย้อนไปถึงโอกาสในชีวิตของท่านอาจารย์ ที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับหลวงปู่ชานะคะ ถ้าให้ท่านเล่าเหตุการณ์เพื่อให้พวกเราได้เรียนรู้ไปกับเรื่องราว ท่านอยากจะเล่าเหตุการณ์ไหนให้ฟังเจ้าคะ
ก็อาจจะที่สนใจ ของโยมโดยเฉพาะเพราะว่าที่จริงครั้งแรกที่อาตมาได้เห็นรูปภาพหลวงพ่อชาก็คืออยู่ในจอโทรทัศน์
เจ้าค่ะ
ที่ประเทศอังกฤษ คือ องค์กร BBC ของประเทศอังกฤษเคยมาถ่ายสารคดีที่นี่ 40 กว่าปีที่แล้ว เขาเรียก
สารคดีที่พวกเรายังได้ดูกันอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ตั้งชื่อว่า The Mindful Way
อ๋อเจ้าค่ะ
ซึ่งก็ยังอยู่ในดูใน YouTube หรือดูทั่วไปได้
เจ้าค่ะ
พอดีวันนั้นอาตมาป่วย ยังเป็นนักเรียนไฮสคูล อยู่บ้าน
เจ้าค่ะ
เผอิญเปิดทีวีกลางวันในเวลาที่ปกติไม่ค่อยได้ดูทีวี แล้วก็มีสารคดีเกี่ยวกับชีวิตหลวงปู่ชา แล้วเป็นบังเอิญช่วงนั้นเราก็ได้เริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับพุทธศาสนาพวกเราไม่ได้เกิดเป็นชาวพุทธเราเกิดในตระกูลที่นับถือคริสต์ แต่เรามีความคิดว่าพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีสติปัญญาสูงสุดของโลก ประทับใจในปัญญาของพุทธเจ้าอยู่แล้ว แต่ก็มีความคิดในใจว่า ความ มีสติปัญญาของพุทธเจ้ามีจริงเป็นสิ่งที่ดีจริง แต่ว่าคิดว่าในสมัยนี้อาจจะปฏิบัติยากคงอาจจะไม่มีใครปฏิบัติแล้ว ตามรอยพุทธเจ้าในสมัยนี้แต่พอเปิดทีวีวันนั้นได้เห็นสารคดีเกี่ยวกับหลวงปู่ชาชีวิตของท่านชีวิตของวัดหนองบาพงพระเณรที่อยู่ในวัด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็ประทับใจว่าโอ้ยังมีพระสงฆ์อยู่ในโลกนี้ที่ปฏิบัติแบบเคร่งครัดในธรรมวินัยเหมือนที่พระพุทธองค์สอนไว้ยังมีอยู่ ก็เกิดศรัทธาในวันนั้นเลยเพราะว่าหลวงปู่ชาก็ปฏิบัติถือวินัยเคร่งครัดเป็นพระป่าพระกรรมฐานท่านก็ฉันข้าว
อืม
ในป่า บิณฑบาตทุกวันอยู่ในวัดอย่างนี้ร่มเย็นอย่างนี้อยู่ใต้ต้นไม้โดย อาจจะเรียกโดยอาการสมถะมักน้อยสันโดษ
เจ้าค่ะ
และเราเห็นภาพชัดเจนอยู่ในจอวันนั้นท่านก็เทศสอนเรื่องการปล่อยวาง เหตุที่เราทุกข์ก็เพราะเรายึดถือความรู้สึกตัวตนที่มีอยู่ในใจแล้วก็ยึดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นเราเป็นของเรา แต่ท่านบอกวิธีปฏิบัติเพื่อจะหลุดพ้นหรือหาความสุขความสงบก็คือการปล่อยวาง นี่เรายังดูได้นะใน YouTube ถ้าอยากจะดูสารคดี แต่ตั้งแต่นั้นเลยก็มีเริ่มจะมีความคิดอาจจะมีทางที่จะปฏิบัติตามพระพุทธศาสนาเหมือนในครั้งพุทธกาลก็ยังมีโอกาสในสมัยปัจจุบันนี้
ท่านเล่าว่าตอนนั้นท่านเป็นนักศึกษานักเรียน high school
นักเรียนไฮสคูล
นักเรียน high school ก็คือเด็กม.5 ม.6 นั่นเองนะเจ้าคะ
ใช่ใช่
อายุประมาณ16ใช่ไหมเจ้าคะ
16 ใช่
ท่านมาบวชเลยเหรอเจ้าคะ
ยัง <laughs> มีความเริ่มจะมีความคิดที่จะออกบวช
อ๋อเจ้าค่ะ
แต่ยังไม่รู้จักจะบวชที่ไหนเพราะว่าเมืองไทยสมัยนั้นห่างไกลจากอังกฤษ
นั่นสิคะท่านยังเป็นเด็กอายุแค่16
แล้วก็ ใช่
อยู่ที่ประเทศอังกฤษแล้วก็เริ่มมีสนใจในปฏิปทาของพระในประเทศไทย
ใช่
แล้วความฝันเป็นความจริงในปีไหนในตอนที่ท่านอายุเท่าไหร่เจ้าคะ
ก็ครั้งแรกที่เดินทางมาที่เมืองไทยก็ตอนที่อายุ20คือเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเป็นภาคฤดูร้อนของมหาวิทยาลัย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยก็มีกลุ่มชาวพุทธอยู่แล้วปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิทุกอาทิตย์
อ๋อ
เราได้ร่วมกับกลุ่มนี้ได้เรียนรู้วิธีนั่งสมาธิทำกรรมฐาน
เจ้าค่ะ
แล้วอาจารย์ที่นั่นเป็นชาวอังกฤษแต่เคยบวชที่เมืองไทย
อ๋อค่ะ
ชั่วคราว
เจ้าค่ะ
และท่านแนะนำถ้าเราอยากจะปฏิบัติแบบจริงจังมากกว่าที่ทำตอนนั้นก็ให้มาที่เมืองไทยมาหาครูบาอาจารย์ เลยระวัง ที่อยู่มหาวิทยาลัยก็เดินทางที่ประเทศไทย และก็โชคดีก็ไปที่วัดประวรที่กรุงเทพและเจอพระฝรั่งองค์หนึ่งที่แนะนำให้มาที่วัดหนองบาพง ก็เลยเดินทางมาที่นี่แล้วก็เจอหลวงปู่ชาและก็คณะ พระฝรั่ง
อืมเจ้าค่ะ
สมัยนั้นมีท่านอาจารย์ภัสโนเป็นเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติ
อ๋อเจ้าค่ะ
ตอนนี้ท่านย้ายไปอยู่ที่อเมริกา
เจ้าค่ะ
ก็โชคดีเพราะว่ามีทั้งพระไทยพระฝรั่งอยู่ด้วยกันก็เรื่องภาษาก็ไม่ลำบากเพราะสมัยนั้นก็พูดไทยไม่เป็นเลย
<laughs> เจ้าค่ะอ๋อท่านก็ฝึกมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ก็เลยมาบวชเป็นพระขาวชั่วคราวเพราะที่จริงยังเรียนไม่จบ แต่ว่าบวชพระขาว3 เดือน แล้วก็ตั้งใจพอเรียนจบ ปริญญาตรีจะกลับมาอีกที่หนึ่งแล้วก็ขออุปสมบทเป็นพระ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็เลยอาตมาเองก็เป็นพระฝรั่งองค์สุดท้ายที่บวชที่วัดหนองบัวพงในสมัยที่หลวงปู่ชายังมีชีวิตอยู่
เป็นองค์สุดท้ายเหรอเจ้าคะ
องค์สุดท้ายคือหลังจาก ที่อาตมาบวชพระฝรั่งรูปอื่นก็จะไปบวชที่วัดอื่นแล้วก็เข้ามาอยู่เพราะว่ามี พระเดชคุณท่านเจ้าคุณมงคลกิติธาธา ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชาเหมือนกันท่านได้สร้างพระอุโบสถใกล้ๆที่อำเภอเมือง30ก็พระฝรั่งก็ไปบวชที่นั่นต่อมา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่ว่าในสมัยนั้นอาตมาบวชที่วัดหนองบะพงก็หลวงพ่อชาก็ยังอยู่
เจ้าค่ะ
แต่ที่จริงท่านเริ่มอาพาธแล้ว แต่ว่า ลูกศิษย์ลูกหาก็ดูแลท่านอย่างดีพระสงฆ์ก็อุปถากท่านทั้งวันทั้งคืนก็จะมีพระเข้าเวรสลับกันเข้าเวรไม่ให้ท่าน
เจ้าค่ะ
อยู่องค์เดียวเลยทั้ง24ชั่วโมงทั้งปีเลย ก็อาตมาก็ประทับใจอีกเพราะว่าก็เห็นชัดเจนว่าลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาท่านมาก พระทุกองค์พร้อมที่จะเสียสละเวลาดูแลหลวงพ่อชาพร้อมที่จะเสียสละความสุขของตัวเองที่จะอุปถากดูแลท่าน ซึ่งก็แสดงถึงความ จริงใจในการปฏิบัติทุกองค์ที่มีอยู่
แล้วเท่าที่ท่านเห็นโดยตรงค่ะ หลวงปู่ชาท่านมีปฏิปทาอย่างไรล่ะคะ
ก็ที่เริ่มเห็นในโทรทัศน์แล้วก็ต่อมาก็เห็นด้วยตาจริง
เอาตอนเห็นด้วยตาจริงตอนมาอยู่ในวัดหนองประพงแล้วอะเจ้าค่ะ
ก็เห็นก็อยู่เรียบง่ายอย่างนี้อยู่ในวัดป่า ท่านก็ไม่ได้มุ่งที่จะสร้างเสนาสนะวัตถุอะไรมากมาย เสนาสนะมีอยู่แต่เท่าที่จำเป็น และท่านจะเน้นการปฏิบัติมากกว่า
ท่านเจ้าค่ะการมุ่งสร้างเสนาสนะ มันไม่ได้ทำให้ วัดหรือสังฆะแข็งแกร่งเหรอคะ
ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่พูดถึงท่านจะสร้างเฉพาะที่จำเป็น
เจ้าค่ะ
พอดีของวัด และก็มุ่งทำประโยชน์ในการปฏิบัติพาพระเณรนั่งสมาธิถือวินัยอย่างเคร่งครัด และก็ศึกษาในธรรมวินัยศึกษาในวิธี เจริญสติปัฏฐานสี่เจริญสติในชีวิตประจำวัน ซึ่งบางวันอาจจะมี การงานก่อสร้างบ้างแต่ว่าท่านก็จะเน้นให้เดินจงกรมนั่งสมาธิ ให้มีความเคารพในวินัยให้ถือวินัยทุกข้อให้เคร่งครัด
หมายความว่าแม้งานจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตามแต่พระเณรก็ยังต้องมีตารางชีวิตที่ทำให้การปฏิบัตินั้นไม่อ่อนลงเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่
อุ้ยทำได้ไงอะคะท่านกลางวันขนอิฐสร้างอาคารแล้วพอตกเย็นก็ไปทำวัดแล้วก็เดินจงกรมกันเหรอเจ้าคะ
ใช่ ก็หลวงปู่ชาท่านเองก็เป็นแบบอย่าง ท่านเองก็บางที่ท่านก็จะมาช่วยเป็นผู้นำในการทำงานถ้ามีงานนะถ้าไม่มีงานบางที่ท่านก็จะอยู่รับญาติโยมกลางวันสอนเรื่องชีวิต พุทธศาสนากลางวัน
เจ้าค่ะ
กลางคืนท่านจะสอนพระเณร ก็เลยท่านเองก็นอนน้อยมากพักน้อยมาก
ท่านนอน
เสียสละเพื่อคนอื่นตลอด
ท่านเจ้าค่ะหลวงปู่ท่านนอนตอนไหนแล้วท่านตื่นมาตอนไหนเจ้าคะ
ก็อาตมาไม่ทราบเหมือนกันรู้สึกไม่มีใครทราบเพราะว่าไม่มีใครตามท่านได้แต่ว่าที่รู้แน่ๆก็ท่านก็นอนดึก
อ๋อเจ้าค่ะ
หมายถึงอาจจะเป็นตีหนึ่งตีสอง เช้าบางทีท่านจะออกมา ทำวัดเช้าถ้าไม่ออกมาทำวัดเช้าก็ออกมาบิณฑบาตเช้า ก็แสดงว่านอนน้อยมากแล้วก็กลางวันก็ไม่ได้พักด้วย
นอนประมาณตีหนึ่งตีสอง
นั่งรับญาติโยม ใช่
ทำวัดเช้าก็ตีห้าใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่
ก็3-4 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะเจ้าคะ
ใช่ แต่ท่านถ้าจะไปทั้งคืนก็ได้ท่านก็พาพระเณรเขาเรียกเนสจิกเป็นประจำส่วนใหญ่จะเป็นวันพระ ก็มีงาน เทศกาลแบบกฐินหรือเป็นวันพระ พระเณรก็จะฝึกเนสจิกคือจะมีการทำวัดสวดมนต์เย็นฟังธรรมแล้วก็นั่งสมาธิทั้งคืน
เจ้าค่ะ
และหลวงปู่ชาพาธรรม
อ๋อ
ที่สำคัญก็รสชาติของการปฏิบัติในวัดหนองประพงนี้ก็คือหลวงปู่ชาพาทำ
อืมเจ้าค่ะ
ไม่ใช่แค่แนะนำแต่ท่านจะทำด้วยเป็นแบบอย่างให้เห็น
โอ้เจ้าค่ะ
พระเณรจะมีกำลังใจด้วยแต่มีความรู้สึกว่าเราต้องทำท่านก็ทำเราก็ต้องทำคือท่านเสียสละเพื่อประโยชน์คนอื่นจริงๆ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เกิดจากภูมิสติปัญญาของท่านจิตใจที่บริสุทธิ์แล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ท่านก็มีเมตตากรุณาสั่งสอนพระเณรแล้วก็ญาติโยม ตลอดมา
เจ้าค่ะแล้วท่านคิดว่าการที่วัดหนองป่าพงนะคะสาขาต่างๆเนี่ยยังคงมีความสามัคคีเหนียวแน่นอย่างงานวันนี้เป็นปีที่25ทั้งพระคุณเจ้าทั่วโลกญาติโยมก็ยังมากันมากมายโดยไม่ต้องเชิญเหมือนเดิม25 ปีแล้วนะคะท่าน
ใช่
สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเจ้าคะ
ก็เพราะท่านวางหลักฐานที่ดี คือท่านจะเน้นความ สงบสามัคคีของสงฆ์ให้เรารู้จักเคารพซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันในวัด มีความเคารพอาวุโสก็ผู้น้อยก็เคารพผู้ใหญ่
เจ้าค่ะ
และก็มีเมตตาเป็นพื้นฐานก็คือเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันพระสงฆ์ก็ช่วยญาติโยมญาติโยมก็สนับสนุนพระสงฆ์ ท่านก็สอนให้ทุกวัด ให้แนวเดียวกัน คือ คล้ายๆเป็น ตราปั๊มไปประทับวัดไหนที่อยู่ในเป็นสาขาวัดหนองบัวพงก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกัน คือคณะสงฆ์ก็จะมีความเคารพซึ่งกันและกันและก็เคารพในองค์กรของสงฆ์ เช่นญาติโยมเอาสังฆทานหรือของถวายอันนี้ถือว่าเป็นของกลางจะเข้าไปในคลังสงฆ์แล้วก็พระเณรจะขอใช้ตามโอกาสตามความจำเป็นแต่ว่าไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของคนเดียว และก็ไม่ได้รับเงินทอง เงินทองก็เข้าไปในบัญชีของวัด ก็มีกรรมการวัดดูแล พระเณรก็ไม่ได้ยุ่งกับเงินทอง
เจ้าค่ะ ฟังดูเหมือนเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆ แต่แท้ที่จริงแล้วได้ผลใหญ่มาก
ก็สร้างบรรยากาศในวัดว่าทุกคนมุ่งปฏิบัติจริงๆ
ใช่ไหมเจ้าคะ ทำให้ทุกคนไม่ไปหลงติดอยู่กับลาภยศสรรเสริญอะไรเลย
ใช่ใช่
เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นไปเพื่อส่วนรวม
ใช่
คือกองกลาง ใช่ไหมเจ้าคะ
คือยกตัวอย่างวันนี้ก็มีคณะมาจากเมลเบิร์นตามอาตมา
เจ้าค่ะ
มาเลยเขาเจอหลวงพ่อเดินอยู่ในป่าที่เขารู้จัก ขอถวายปัจจัย ท่านบอกรับไม่ได้ เพราะท่านเดินองค์เดียวแล้วก็เป็นพระสงฆ์ก็รับเงินสดไม่ได้
เจ้าค่ะ
ถามว่ามีมัคคทายกมาด้วยไหมก็ไม่มี ทำยังไงท่านบอกก็ไม่เป็นไรเก็บไว้ใช้เอง <laughs> หรือเก็บไว้ทำบุญที่อื่นก็ได้
<laughs> เจ้าค่ะ
ทุกองค์ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ ถ้าไม่มีโยมติดมาด้วยจะไม่รับปัจจัยจะไม่จับ แล้วก็จะไม่ได้เน้นตรงนี้ ก็จะไม่เน้นข้อวัดปฏิบัติมากกว่า ให้เราฝึกให้มีสติ
เจ้าค่ะ
เรื่องการปัจจัยสี่ก็ให้มีพอใช้ แต่หลวงปู่ชาก็เน้นนะมักน้อยสันโดษ
เจ้าค่ะ
คือเรามี เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น ถ้ามีส่วนเกินก็แบ่งให้คนอื่นใช้
ฟังดูเหมือนกับว่าพระไม่ต้องพยายามที่จะมีปัจจัยทางโลก
ก็ไม่ได้มุ่งตรงนั้นก็มุ่งแสวงหาความจริงมากกว่า
ไม่ต้องนะคะ เจ้าค่ะยิ่งท่านแสวงหาความจริงเท่าไหร่ ศรัทธาญาติโยมก็มีมากขึ้นเท่านั้น
ใช่
และอันนั้นล่ะค่ะ คือความแข็งแรงที่จะทำให้การเติบโตของพระพุทธศาสนาหรือวัดสาขาเดินทางต่อไปได้เองใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ใช่ ก็เราเป็นตัวอย่าง เราเองก็เกิดที่อังกฤษ ลอนดอน ประเทศอังกฤษ ต้องเดินทางมาที่เมืองไทย เท่าไหร่ไม่รู้ หมื่นกว่ากิโล มุ่งอะไรก็มุ่งความจริง อยากจะปฏิบัติรู้จริงตามที่พระพุทธองค์สอน แต่รู้ว่าเราต้องปฏิบัติเองจึงจะเข้าใจ ก็มาที่วัดหนองบัวพรมเพราะเข้าใจว่าหลวงพ่อชาก็สอนแนวนี้ ท่านสอนให้เราเห็นจริงรู้จริงจากประสบการณ์ของเราเอง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
และก็เป็นเหตุที่ทั้งพระทั้งโยมที่นี่ทุกคนก็มามุ่งปฏิบัติเรื่องเดียวกัน ก็แสวงหาความจริง
โอ้โห ท่านพูดได้ง่ายมากเลย ประสบการณ์ตรงของท่าน ท่านเห็นหลวงปู่ชา เห็นความจริงที่หลวงปู่ชาช่วยนำเสนอ ก็เป็นศรัทธาให้ท่านมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเป็นผู้เผยแผ่ต่อไป
ใช่
ท่านก็ทำแบบเดียวกัน
ก็แบบเดียวกัน
แล้วก็จะมีญาติโยมที่ใส่ใจแบบนี้ เดินทางต่อกันไปอีกนานแสนนานใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ เพราะลักษณะมนุษย์เราทุกคนก็มุ่งหาความสุขที่แท้จริง
เจ้าค่ะ
และความสุขที่แท้จริงเกิดจากอะไร ก็เกิดจากการเข้าใจในหลักความจริง ถ้าพูดภาษาพระก็เรียกอริยสัจธรรม หรืออริยสัจสี่ นี่หลวงปู่ชาก็เทศสอนอธิบายขยายความในเรื่องนี้ตลอดเวลาว่าทุกข์คืออะไร ลักษณะทุกข์เป็นยังไง
เจ้าค่ะ
เหตุที่เกิดทุกข์เกิดยังไงเกิดในใจของเราอย่างไร
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ท่านจะอธิบายแล้วก็ข้อปฏิบัติที่จะทำให้ความทุกข์นั้นดับลงไปต้องทำยังไง ก็ใครๆเจอแล้วก็จะรู้สึกโอ้โหนี่สิ่งที่เราต้องการแน่นอน
<laughs> เจ้าค่ะ และสิ่งนี้ก็จะเป็น เหมือนภูมิคุ้มกันเป็นความแข็งแกร่ง ที่ทำให้เกิดความยั่งยืนได้ในที่สุดใช่ไหมเจ้าคะกราบขอบพระคุณในเมตตาของท่านอาจารย์มากเจ้าค่ะ
ใช่ ใช่ ก็อนุโมทนาโยมด้วยนะเจริญพร